สวัสดีครับ พบกับมดเขียวชมไพร Channel นะครับ Welcome to my channel อ่าหลังจาก step ที่พี่เขียววางไว้สำหรับการปรับปรุง modify เจ้าคาริเบียนเราเพื่อให้กลับมาในสภาพที่ ร้อยเปอร์เซ็นต์ อย่างที่เราตั้งใจ ก็ผ่านไปหนึ่ง step แล้ว เรามาดูกันว่า step นี้พี่เขียวปรับปรุงแก้ไขอะไรตรงไหนบ้าง แล้วมาดูว่าเจ้าราฟาเอลของพี่เขียวเนี่ย เขาเรียกว่าไง handsome ขึ้นไหมนะฮะ แล้วก็ขั้นตอนต่อไปทำอะไรเดี๋ยวเราว่ากันอีกที แต่ส่วนชั่วโมงนี้มาดูภาพรวมกันก่อนครับทุกคน เรียกว่า อี พี ของเอ่อราฟาเอลเรามันจะมีหลาย อี พี หน่อยนะฮะ เพราะว่าพี่เขียวจะต้องการที่จะ เรียกว่าไงทำรถไปด้วยกันเลย อ่า ปรับปรุง modify เปลี่ยนแปลงทำนู่นนี่นั่นก็เดี๋ยวจะถ่ายให้ละเอียดทุกขั้นตอนเลย จนสำเร็จเรียบร้อยว่าหน้าตาเขาเป็นยังไงสำหรับวันนี้มาดูว่าอัปเดตอะไรไปบ้างแล้วครับ ทุกคนไปครับ ทุกคนครับแล้วก็อย่างที่เห็นคือเจ้าราฟาเอลของพี่เขียวเนี่ย ตอนนี้คือมายืนทรงละ รูปร่างหน้าตาก็ประมาณนี้ ทีนี้มุมที่พี่เขียวว่าจะแก้ในส่วนของตำแหน่งของกันเซคันชักคันส่ง ตอนนี้พี่เขียวเจอวิธี อีกแบบหนึ่งที่จะทำให้ให้ฐานล้อมันขยายขึ้น โดยที่ว่ามุมตัว กันเซคันชักคันส่งเราก็ไม่ไม่ไอ้ลูกหมากมันไม่ไปโดนล้อนะ พี่เขียวก็เลย ใส่ของที่มีไปก่อน ก็คือใส่ตัวเจ้าอะแดปเตอร์ อะแดปเตอร์เพื่อเป็นการถ่างล้อเพิ่มขึ้นประมาณนิ้วนิ้วครึ่งประมาณเนี้ย อืมถามว่าดีไหมจริงๆแล้วควรที่จะปรับแก้ในช่วงล่างเลย แต่ว่าเรียกว่าไง คือพี่ไมเคิลเขาบอกว่า พี่เขียวเดี๋ยวเราทำรถให้พร้อมดีกว่าเผื่อเวลา โทรกลิ้งแล้วเดินทางเลยอะไรประมาณนี้ พี่เขียวก็เลยว่าเอาชั่วโมงนี้ทำได้ทันตรงนี้ทำตรงนี้ก่อน ถ้ามีเวลาก็จะลามไปแก้ไขในระบบช่วงล่างโน่นนี่นั่นอันนั้นเดี๋ยวอีก step หนึ่งค่อยว่ากัน แต่ชั่วโมงนี้คือทำยังไงก็ได้ ให้รถพร้อมสำหรับการเดินทางการวิ่งการเที่ยวป่า ไปไหนก็ไม่รู้ยังไม่รู้ แต่ว่ารถเราต้องร้อยเปอร์เซ็นต์ไว้ก่อน อ่า โอเค แล้วก็เดี๋ยวเราไปดูกันเลยว่าวิธีการที่พี่เขียวนำมาใช้ในครั้งเนี้ย แก้ไขปรับปรุงตรงเนี้ย เพื่อให้ได้ตามที่เราต้องการ และก็รวดเร็วที่สุดประหยัด save ขั้นตอนทุกอย่าง เราไปดูกันว่าพี่เขียวทำยังไง ไป รถพี่เขียวเนี่ยมัน มันมีพวกขี้หินดินทรายนะอยู่ในขอบล้อขอบยางก็เลยถือโอกาสคราวเดียวกันเลย ที่เราจะทำ ฐานล้อเพื่อจะขยายใส่อะแดปเตอร์เนี่ยพี่เขียวเลยเอายางเนี่ยไป ให้ร้านยางมันอัดขอบให้ก่อน ทำมาเรียบร้อยมารถก็ขึ้นขายางล้อไว้แล้วแหละ ก็เลยเอาเป็นชั่วโมงเดียวกันเลย ปิดทำยางเรียบร้อยอัดขอบเรียบร้อย ก็มาใส่ล้อก่อนใส่ล้อก็เลย ใส่อะแดปเตอร์ การที่ใส่อะแดปเตอร์เนี่ยคือเป็นวิธีที่ ที่เอ่อเรียกว่าไงทำให้รถเสร็จเร็วที่สุด แล้วก็ขยายฐานล้อได้ หลบลูกหมากตัวที่ชิดอยู่ได้ดีที่สุดและ แล้วก็อีกอย่างหนึ่งคือเรามีอะแดปเตอร์อยู่แล้วด้วย ก็เลยเลือกใช้วิธีนี้ ตามในภาพที่เห็นก็คือเริ่มจากล้อหลังก่อนเลย ครับแล้วก็ระหว่างระหว่างทำที่เขียวก็เจอปัญหาก็คือว่าตัวดุมของล้อ ด้านหลังที่มันมีความใหญ่เนี่ยมันมันมันยังใหญ่ไม่พอเพราะดุมนิสสันเองกับดุมโตโยต้าเองที่เป็นคานโตโยต้าตัวเล็กอ่ะมันไม่ได้ไม่ได้ไม่ได้ diameter เท่ากันพี่เขียวต้องเอาอะแดปเตอร์เนี่ยไปกลึงระหว่างนี้ก็ไปกลึง ไปหาน็อตล้อ ไปเพราะว่าน็อตล้อนิสสันกับโตโยต้าก็ไม่ตรงกันอีกก็ต้องไปซื้อน็อตล้อมาเปลี่ยนนู่นนี่นั่นอะไรเงี้ยครับก็ขั้นตอนก็ประมาณนี้เลย อ่าชั่วโมงที่ทำก็อาจจะไม่ได้ถ่ายโดยละเอียดมากมายเพราะว่าต้องวิ่งไปวิ่งกลับมือก็เลอะอะไรเงี้ยนะฮะก็ อธิบายโดยคร่าวๆเพราะว่าตัวน็อตล้อของโตโยต้ากับนิสสันเองอะไม่ตรงกันพอเราเปลี่ยนอะแดปเตอร์ก็ต้องเปลี่ยนน็อตล้ออีก ใส่ยางครับทุกคน ได้ขยับแล้ว บอกก่อนว่ารถพี่เขียวที่ใส่ spacer ก็ จริงๆไม่ได้ใช้วิ่งถนนดำแล้วแหละจะใช้แค่ ในพื้นที่ที่เข้ากับในสนามอะไรประมาณนี้ ก็เลยเลือกใส่ spacer และ เพราะว่า ด้านหน้าที่บอกทุกคนไปก็คือว่ามันติดลูกหมากแล้วก็มุมเลี้ยวเวลาเลี้ยวพับแล้วล้อมันจะไปโดน ไอตัว arm สปริงอ่ะถ้าจะไม่อยากใส่ spacer ก็คือพี่เขียวต้องเปลี่ยนล้อที่เป็นออฟเซ็ตมากกว่านี้ อันนี้มันบวกค่อนข้างเยอะ แต่ก็ถามว่าใส่มันข้อข้อเสียมีไหมถ้าเราไม่ค่อยได้ตรวจเช็คอะอันตรายนะฮะทุกคน น็อตขาดมั่งอะไรบ้างอะไรเงี้ยแต่ว่า อันนี้ก็เดี๋ยวเรารื้อเช็คบ่อยๆเอา ถ้าไม่งั้นก็ก็คือจบทริปเราก็เช็ค โอเคเสร็จเรียบร้อย ก็สวยงามเดี๋ยวเรามาใส่ตัวน็อต free lock กันต่อคือน็อตน็อต free lock นี่เป็นปัญหาคือว่ามันเข้ารู ล้อไม่ได้ ตอนนี้แก้ไขโดย พี่แกไปซื้อ น็อตที่มันเป็นหกเหลี่ยม กับแหวนสปริงกันคลายมาเดี๋ยวลองดูว่าใส่ได้หรือเปล่าทุกคน โอ้ ได้อยู่นะ เครื่องมือก่อน
ครับผม แล้วก็มาติดปัญหาตรงฮับด้านหน้าอีก ฮับด้านหน้าที่เดิมที่เราใส่น็อตแบบธรรมดาไว้ เป็นน็อตหลัก ก็ใช้ไม่ได้ ก็ต้องเปลี่ยนเป็นน็อตหกเหลี่ยม ก็ต้องวิ่งไปซื้อน็อตที่เป็นน็อตหกเหลี่ยม เพราะว่าตัวบ่ามันจะได้ไม่ติดบ่าล้อ ไปซื้อน็อตหกเหลี่ยม พร้อมกับแหวนสปริง ก็มาติดตั้ง
เดี๋ยวเราจะเปลี่ยน น็อตไอตัวฮับล็อกด้วยกันนะ เดิมมัน มันเป็นน็อตแบบ เป็นแหวน taper แล้วก็เป็นน็อตสลัก มันทำให้การทำงานของเราลำบาก เพราะว่า เวลา จะถอดล้อแต่ละครั้งเนี่ยต้องถอดน็อต ฮับล็อกตัวนี้ทุกที ทีนี้เพื่อจะเปลี่ยน เดี๋ยวมาดูว่าเปลี่ยนเป็นแบบไหน เราก็จะเปลี่ยนเป็นน็อตหกเหลี่ยมนี้ มันจะไม่ติดบาร์บาร์ล้อที่เราจะใส่นะ เนี่ยก็จะสวยงามเงี้ยทุกคน แม่ บาร์เนี่ยมันจะไม่มาโดนไม่มานั่งบนบาร์ล้อ เดี๋ยวมาใส่ล้อกัน อืม เสร็จเรียบร้อยครับ ลงแม่แรงได้ โอเค ดูที่พี่เขียวว่ามันมันไม่ติดคือยังไงทุกคนดู เนี่ย นะมันจะเข้าบาร์พอดี สวยงามมาก ก็น็อตจับฮับก็เปลี่ยนเป็นหกเหลี่ยม แล้วก็ใช้แหวนรองนะฮะแล้วก็ใส่อะแดปเตอร์ออกมายื่นออกมาประมาณนิ้วครึ่ง โอเคสวยงาม นะครับตอนนี้ด้านหน้าก็ประมาณนี้ สมส่วนเลย บางคนก็ไม่ทำให้รู้สึกเถอะทะนะจริงๆอยากได้ อยากได้แบบว่าเหล็กแป๊บ เส้นน้อยๆนะวิ่งวิ่งคาดเลาะข้างเนี่ย มันน่าจะสวยนะเดี๋ยวจะค่อยปรับปรุงกันไปเรื่อยๆดูก่อนทุกคนว่าเป็นยังไง ว่าการใช้งานเราตอบโจทย์ไหมโอเค ครับผมแล้วก็ อย่างที่เห็นในคลิปก็คือ พี่เขียว modify เรียกว่ารถตอนนี้พร้อมสำหรับการเดินทางแล้ว ตัวล้อพี่เขียวทำแล้วตัว อ่า ฟรีวินพี่เขียวก็จัดแจงเรียบร้อย ทำเรียบร้อยตอนนี้คือพร้อมสำหรับการเดินทางแต่ทางหน่วยเหนือยังไม่มีรายงานแจ้งข่าวว่าเราจะเคลื่อนทัพพี่เขียวก็เลย ไป next step เลย โอเคแล้วเดี๋ยว step หน้าพี่เขียวจะทำอะไรยังไงก็เดี๋ยวเรามาดูกันอีกทีนึงเราจะอัปเดตให้ชมกันนะฮะทุกคน จะอัปเดตโดยละเอียดกันเลยนะฮะ โอเคสำหรับวันนี้ก็ อย่างที่เห็นครับสำเร็จเรียบร้อย handsome ขึ้นมาแล้วหล่อแล้วประตูปิดได้แล้ว winch ใช้ได้แล้วล้อโอเคแล้วไม่สีกับลูกมงลูกหมากฐานล้อโอเคบังโคลนโอเค นี่เป็น step ที่ จะนำไปสู่ความสำเร็จของเราแล้วครับโอเคสำหรับวันนี้ลากันไปเลยอย่าลืมนะฮะกดไลค์กดแชร์ subscribe ช่องมดเขียวชมไพรด้วยเป็นกำลังใจพวกเราด้วยนะฮะ ติดตามในเพจ Facebook เราด้วยครับผมสำหรับวันนี้ลากันไปเลย ขอบคุณครับ